สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนะนำโซโล่เพลงใจเป็นนายกายเป็นบ่าวของเล็กรัชเมศนะฮะ ตั้งสายให้ตรงกับแอป Tuner แบบมาตรฐานแล้วก็มาฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เอาละครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับสำหรับพี่ๆที่เป็นมือใหม่ ผมแนะนำทิศทางการอ่านแท็บประกอบการฝึกก่อนนะครับ สังเกตที่แท็บประกอบนะฮะ อันนี้ก็คือแทนสายที่ หก เห็นไฟกระพริบนะครับ แท็บตรงเส้นด้านล่างสุดเนี่ยถ้าเรามองลงมาในสายที่หกเนี่ยเปรียบเทียบกับแท็บมันก็จะเป็นทิศทางเดียวกัน ต่อไปสายที่ห้า สังเกตที่ไฟกระพริบนะครับ สายที่สี่ สายที่สาม สายที่สอง แล้วก็สายที่หนึ่ง เอาละครับ เพลงนี้ก็จัดอยู่ในคีย์ A นะฮะ ในตำแหน่งที่เล่นก็จะอยู่ในฟอร์ม A Pentatonic Scale จากพื้นฐานในเพลงก็จะมีอยู่ สาม ฟอร์มนะครับ อันนี้ก็สามารถย้อนกลับไปทบทวนพื้นฐานเรื่อง Major Scale Pentatonic Scale ในคีย์ต่างๆได้เลยนะฮะ เอาละครับ อันดับแรกเพลงนี้ค่อนข้างที่จะมีเทคนิคที่หลากหลาย เพราะว่าการเล่นเนี่ยทำนองก็จะคล้ายๆการเล่นแบบ Improvise แนะนำให้ฝึกด้วยความเข้าใจแบบนี้นะครับ สมมติว่าผมบอกว่าประโยคแรกเล่นแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็น lick ของแต่ละประโยค ให้จำวิธีการเล่นแบบเป็นกลุ่มของประโยคนะฮะ เพื่อให้สามารถนำเอาการฝึกแต่ละประโยคเนี่ยไปจัดเป็น pattern การฝึกให้เป็นแบบของตัวเองได้ เพราะว่ามันจะมีท่อนที่เล่นง่ายกับท่อนที่เล่นยาก ในท่อนแรกนะครับ จากที่ผมเล่นเนี่ยจะนับมา สอง จังหวะ เดี๋ยวผมเปิด backing track เป็นตัวอย่างนะฮะ แล้วก็จะนับจังหวะแบบเนี้ย อันนี้เป็นท่อนส่งนะครับ ตอนแรกที่เราจะเข้านับ one two เอาละครับมันจะมีการนับจังหวะมาก่อนที่เราจะเข้าในห้องแรก สังเกตที่ภาพสัญลักษณ์นะครับ ตัวหยุดของจังหวะที่หนึ่ง ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เป็นการเตรียมตัว เราจะนับ one แล้วก็จังหวะที่สอง เป็นตัวหยุด คาเบ็ดสองชั้น เป็นสัดส่วนย่อยของจังหวะตบ แล้วเราจะเข้ามาสัดส่วน e ด้วยเทคนิคแบบนี้ เอาละครับ จะใช้นิ้วกลางหรือนิ้วนางก็ได้ นะครับแบบนี้จากตัวอย่างผมก็จะให้ใช้นิ้วนางไปเลยนะฮะ เครื่องหมายสัญลักษณ์ที่บอกแทนนิ้วนางก็คือจุดสีแดงนั่นเอง จุดสีเขียวจะแทนนิ้วชี้ สีเหลืองแทนนิ้วกลาง สีแดงแทนนิ้วนาง แล้วก็สีน้ำเงินจะแทนนิ้วก้อย สังเกตที่สายที่หนึ่งในแท็บนะครับ จะมีเลขเก้าก็คือเฟสที่เก้านั่นเอง แล้วก็นับมาหาเฟสที่เก้าในสายที่หนึ่ง เทคนิคที่เล่นนะครับ เราจะสไลด์มาหาโน้ตเฟสที่เก้า อันนี้ไม่ได้กำหนดนะครับว่าสไลด์จากเฟสที่เท่าไหร่จากเฟสก่อนหน้า เราจะสไลด์จากเฟสที่เจ็ด มาหาเฟสที่เก้า เสียงจะเป็นแบบนี้ ถ้าสไลด์จากเฟสที่แปด ช่องสไลด์มันก็แคบลงนิดหนึ่ง มันก็จะถึงเร็ว สำเนียงก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย คราวนี้ก่อนที่เราจะสไลด์เนี่ย ให้เราเอานิ้วกลางเนี่ย อุดสายที่สองกับสายที่สามให้บอดแล้วเราก็ดีดลงไปตามเครื่องหมายลูกศรนะครับก็คือการดีดลงเนี่ย แบบนี้พร้อมกับเทคนิคสไลด์เราก็เอานิ้วมารอเลยนะครับถ้าเราเลือกสไลด์จากเฟสที่เจ็ดเราก็ ทำแบบนี้นะฮะแล้วก็ดีดไปหาสายที่หนึ่ง แล้วก็สไลด์ลงมา มันก็จะได้สัดส่วน e ของจังหวะที่สองแล้วก็สัดส่วน a ดีดขึ้นแล้วก็จังหวะที่สามดีดลง นะฮะการนับสัดส่วนย่อยทางดนตรีนะครับก็จะต้องอิงจากพื้นฐานการฝึกกับเมโทรนอมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการรู้ว่าพื้นฐานการนับสัดส่วนย่อยเนี่ยมีวิธีคิดยังไงมีวิธีฝึกยังไงนะฮะผมจะตั้งความเร็วไว้ที่ สี่สิบห้า บี พี เอ็ม เปิดไกด์เป็นคาเบตสองชั้นเราจะได้ยินเสียงแบบนี้ อ่า แต่ละจังหวะจะมีเสียงติ๊กตอกตอกตอกติ๊กตอกตอกตอกนะครับติ๊กก็คือจังหวะที่หนึ่งตอกตอกตอกก็คือสัดส่วนย่อยของจังหวะที่หนึ่งนับเป็น one e and a แล้วถ้าฝึกนับแบบต่อเนื่อง one e and a two e and a three e and a four e and a คราวนี้ในจังหวะที่สองที่เราเล่นอ่ะเราจะต้องเล่นจังหวะที่สองเป็น two e and a เราจะเล่น จังหวะที่สอง ตบเนี่ยนับ two เราไม่เล่นใช่ไหมครับกำหนดโน้ตจังหวะที่สองเป็นตัวหยุดแล้วก็เราจะเล่นสัดส่วน e ด้วยเทคนิคนี้ แล้วก็สัดส่วน and เป็นสัดส่วนที่ใช้ทำนองเดียวกันกับสัดส่วน e นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานับ two e and แล้วก็เราจะเล่นสัดส่วนที่นับ a อีกทีหนึ่งก่อนที่จะไปลงจังหวะที่สามก็นับ three แบบนี้ นับจังหวะแบบง่ายๆก่อนนะครับก็คือกำหนดความเข้าใจของเราแบบช้าที่สุดก็คือ two e and a three นะครับ one two e and a three แล้วฝึกแบบนี้ให้เราคุ้นชินถนัดชินกับการเล่นพร้อมกับนับจังหวะอันนี้สำหรับคนที่ต้องการพื้นฐานเรื่องเข้าใจสัดส่วนจังหวะย่อยไปด้วยนะครับแล้วเรามาปรับใช้กับเมโทรนอมที่ สี่สิบห้า บี พี เอ็ม ก็นับเป็น one e and a two e and a three four แบบนี้นะฮะ one e and a two e and a three four one e and a two e and a three four อันนี้ก็เป็นแค่เรียกน้ำย่อยนะครับสำหรับคนที่ต้องการพื้นฐานเรื่องการอ่านสัดส่วนจังหวะคราวนี้อันนี้ก็จะเป็นแค่การแนะนำเบื้องต้นเพื่อเอาไว้ให้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการอยากจะฝึกปรับพื้นฐานให้ถูกหลักถูกวิธีเพื่อเอามาใช้ฝึกแกะเพลงให้เราสามารถเข้าใจสัดส่วนจังหวะที่เล่นจากแท็บประกอบการฝึกได้แบบชัดเจนนะฮะคราวนี้มาดูวิธีการฝึกเล่นแบบทั่วไปสำหรับคนที่อ่านจังหวะไม่เป็นก็ดูผมทำเป็นตัวอย่างอธิบายตำแหน่งที่เล่นแล้วก็เทคนิคต่างๆนะครับส่วนจังหวะสัดส่วนจังหวะอันนี้ก็ต้องอาศัยการฟังตัวอย่างแล้วก็ค่อยๆฝึกตามไปเรื่อยๆทีละท่อนตามที่ผมแนะนำนะฮะอันนี้ท่อนแรกมันจะเป็นแบบนี้ one two three four แบบนี้วิธีการเล่นก็คือเราจะเอานิ้วนางเนี่ยสไลด์อันนี้ผมเลือกให้นะครับจากเฟสที่เจ็ดสไลด์มา หาเฟสที่เก้าแล้วก็ a three นะครับแล้วก็จังหวะที่สี่เนี่ย ตบลงไปใช้เสียงร่วมกันกับจังหวะที่สามแล้วเราก็ดีดสัดส่วน e เนี่ยเราก็เอานิ้วนางเนี่ยมารอไว้เฟสที่สิบแล้วก็สไลด์ไปหาเฟสที่สิบสอง สัดส่วนคล้ายๆกันกับจังหวะที่สองเลยครับแค่เรามาเริ่มโน้ตในตำแหน่งใหม่ ก็นับเป็น one two แบบนี้ ถ้านับจังหวะไปด้วยก็จะเป็น one two e and a three four e and a one แบบนี้นะฮะเอาละครับกดหยุด stop video นะครับแค่เฉพาะโน้ตแรกสำหรับมือใหม่ก็ผมว่าน่าจะยากพอสมควรแล้วกดหยุด stop video เอาไปฝึกซ้อม พอฝึกซ้อมจนเข้าใจแล้วเรามาดู lick ถัดไปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับ lick ถัดไปผมจะเล่นจากจังหวะที่สี่มานะครับ four เอาละครับเดี๋ยวเล่นแบบช้าๆ four อ่าจะเป็นเทคนิคนี้ให้เรามาดูห้องถัดไปเลยนะครับห้องที่สองเนี่ยตอนที่เราสไลด์มาหาเฟสสิบสองแล้วเราเล่นในจังหวะที่หนึ่ง one แล้วก็อันนี้เป็น and ของโน้ตสามพยางค์นะครับ แล้วก็สัดส่วน a เนี่ยเราจะเล่นเทคนิคนี้ สัดส่วน a นะครับเราจะเล่นโน้ตสามโน้ตในสัดส่วนเดียวด้วยเทคนิคนี้เราจะดีดเฉพาะตรงที่เรากดนิ้วชี้อยู่เฟสที่เจ็ด hammer on ลงไปเฟสที่เก้าทำให้เกิดเสียงด้วยมือซ้ายนะครับด้วยนิ้วมือซ้ายแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาให้เป็นเสียงของเฟสที่เจ็ด ก็เท่ากับว่าเสียงแรกเนี่ย เราดีดเสียงที่สองเราใช้มือซ้ายนะครับตบลงไป แล้วก็เกี่ยวขึ้นมา เล่นรวมกันเป็น แล้วก็นิ้วก้อยเนี่ยเอื้อมมารอไว้เฟสที่สิบสายที่สอง เล่นเชื่อมต่อไปหาจังหวะที่สองเล่นรวมกันเป็นแบบนี้ one and แล้วก็ a แล้วก็ two นะครับ one and a two one and a two อันนี้ถ้านับแบบต่อเนื่องเนี่ยตรงเนี้ย มันจะเร็วนะครับไปหาจังหวะที่สองเนี่ย a two พูดคำว่า a พร้อมกับดีดตรงเฟสที่เจ็ด a แล้วก็ใส่เทคนิคเข้าไปแล้วก็เล่นมาหาจังหวะที่สองเนี่ยนับ two แนะนำนะครับให้ฝึกช้าๆแบบนี้ one and a two แบบนี้นะฮะ one and a two พูดไปด้วยก็คือ one and a two กดหยุด stop video นะครับฝึกแกะตามสัดส่วนที่แนะนำให้เล่นจนเข้าใจแล้วไปประโยคถัดไปนะครับของลิกนี้ก็คือ เรามาจังหวะที่สองแล้ว เราเอานิ้วชี้เนี่ยที่กดเฟสที่เจ็ดไม่ต้องเอาออกนะครับเล่นต่อไปเลยแล้วก็ and ดีดลงดีดขึ้นกำหนดเอาตามสะดวกเลยนะครับ แล้วก็นิ้วชี้ย้ายมาเล่นสัดส่วน a นะครับ แล้วก็ hammer on กับนิ้วก้อย แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้ คล้ายๆกับสัดส่วน a ของจังหวะที่หนึ่ง อันนี้เป็นสัดส่วน a ของจังหวะที่สอง แล้วก็ นิ้วนางก็มารอไว้เฟสที่เก้าสายที่สามแบบนี้ เล่นรวมกันเป็น one and a two and a three เอาละครับ กดหยุด stop video แบบแล้วก็ฝึกตรงนี้ให้ถนัดชินคุ้นชิน แล้วก็เอามาเล่นรวมกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเปิดจังหวะแล้วก็เล่นให้ต่อเนื่องให้ดูแบบนี้นะครับ two three four one two เอาละครับ ก็จะฟังได้ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ในความเร็ว สี่สิบห้า บี พี เอ็ม แล้วผมจะตั้งไกด์ให้เป็นค่าแบบมาตรฐานนะฮะ ค่ามาตรฐานก็คือ one two three four เอาละครับ อันนี้ก็จะเป็นโน้ตเชื่อมต่อไปห้องถัดไปนะครับ ของจังหวะที่สี่เนี่ย เราตบมาในจังหวะที่สี่นะ four แล้วก็เอานิ้วชี้มารอไว้เฟสที่เจ็ด แล้วก็ดีดลงไปนะครับ สัดส่วน e แล้วก็สัดส่วน and เราจะดีดตรงเฟสที่เจ็ดซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใช้เทคนิค hammer on ให้มันอยู่ในสัดส่วน and นะครับ ก็เล่นรวมกันก็จะเป็น e and แล้วก็ย้ายนิ้วชี้ไปสายถัดไป นับสัดส่วน a นะครับ แล้วก็ hammer on มาหาเฟสที่เก้า เราก็จะดีด นิ้วชี้ครั้งหนึ่งแล้วก็ hammer on ลงมา อันนี้ก็ให้จำเป็นอีก lick หนึ่งเลยนะครับ เท่ากับว่าอันนี้เป็น lick ที่สามแล้ว อ่า ประมาณนี้ ดีไซน์ที่ห้า เฟสที่เจ็ด แล้วก็เล่นแบบเทคนิค hammer on ในสายของมันนะครับ แล้วก็ไปสายที่สี่ ก็เล่นเหมือนเดิมเลย four e and a one แบบนี้ เอาละครับ ต่อไปก็มาดูบรรทัดที่สองนะฮะ เมื่อเราเล่น lick เมื่อกี้ได้แล้ว ทำนองต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ มาดูตัวอย่างนะครับ จังหวะที่สองเนี่ยตบลงไปนะครับ แล้วก็ดีดตรงเฟสที่หก กดด้วยนิ้วชี้นะฮะ สายที่สาม เล่นในสัดส่วน and แล้วก็สัดส่วน a เนี่ยจะเล่น hammer on กับ pull off จะอยู่ในสัดส่วน a นะครับ จังหวะที่สองนะครับ เราจะเล่นสัดส่วน and กับ a เพราะฉะนั้นเรานับจังหวะนับ two มา two and a three แล้วก็ จังหวะที่สามนะครับ three เนี่ยจะอยู่เฟสที่เก้าสายที่สี่ใช่ไหมฮะ เรามาเริ่มต้นใหม่ three แล้วก็ e ก็คือนิ้วชี้เนี่ยรออยู่เฟสที่หกเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ and ก็เล่นกับเฟสที่เก้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย นิ้วถ้าใครกางนิ้วไม่ถึงนะครับ ให้ใช้นิ้วชี้กับนิ้วก้อย แบบนี้ เป็น three e and แล้วก็ a นะครับ สัดส่วน a ย้ายมาเฟสที่ เจ็ด สายเดียวกันนะครับ ก็คือสายที่ สี่ แล้วก็จังหวะที่ สี่ เนี่ย เล่น hammer on ลงไป ต้องดีดเฟสที่ เจ็ด ก่อนนะครับ hammer on ไปหาจังหวะที่ สี่ นับ four แล้วก็ pull off ขึ้นมาเป็น e นะครับ เป็น four e แล้วก็ and a เอาละครับ สัดส่วน and ก็คือเฟสที่ เก้า สายที่ ห้า สัดส่วน a ก็คือนิ้วชี้เฟสที่ เจ็ด สายที่ สี่ เล่นรวมกันนะฮะ จากจังหวะที่ สอง มา two แล้วก็ and a three e and a four e and a แล้วก็ one เอาละครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งค่าเมโทรนอมให้เป็นคาเบตสองชั้นเป็นไกด์นะครับ เพราะว่าเป็นสัดส่วนที่สม่ำเสมอกันพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นมาจากจังหวะที่ หนึ่ง นะครับ เป็นแบบนี้ one two three four ไป one two and a three e and a four e and a one เอาละครับ ความเร็ว สี่สิบห้า บี พี เอ็ม ก็ค่อนข้างที่จะไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะฮะ ถ้าจะเล่นให้ได้แกะให้ออกน่าจะต้องเป็น สามสิบ บี พี เอ็ม นะครับ อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูที่ สี่สิบห้า บี พี เอ็ม แล้วก็ลองกดหยุดกดย้อนไปแกะดูกันนะครับ lick ต่อไปนะครับ ก็มาอยู่เฟสที่ เจ็ด แล้วของห้องถัดไป เราก็จะเล่นเป็นแบบนี้ เอาละครับ อันนี้ก็เป็น lick เต็มห้องเลยนะฮะ มาดูวิธีเล่นเฟสเจ็ดเราก็จะกดด้วยนิ้วชี้ใช่ไหมครับ ในจังหวะที่หนึ่งเนี่ย สัดส่วน and กับ a นะฮะ มาดูที่สัดส่วน and ก่อน เราจะเอานิ้วนางเนี่ยไปรออยู่เฟสที่ เก้า สไลด์หาเฟสที่ สิบเอ็ด นับ and แล้วก็สัดส่วน a ก็เปลี่ยนสายนะครับ เป็นสายที่ สาม เฟสที่ เก้า ก็คือสัดส่วน and เนี่ยสไลด์จากเฟสที่ เก้า มาหาเฟสที่ สิบเอ็ด นับ and แล้วก็สัดส่วน a ก็ย้ายไปสายที่ สาม แบบนี้ แล้วก็จังหวะที่ สอง กดด้วยนิ้วนาง two แล้วก็ลดนิ้วชี้ลงมาหาเฟสที่ สิบ นับ e แล้วก็สัดส่วน and ไปหาเฟสที่ สิบสอง สายเดิมก็คือสายที่ สองเนี่ย and แล้วก็สัดส่วน a ก็คือดีดขึ้น เอาละครับ เล่นรวมกันก็จะเป็น one and a two e and a มาจังหวะที่ สาม นะครับ จังหวะนี้ผมอยากให้แยกซ้อมต่างหากเลยนะครับ กดหยุดกดย้อนเสร็จแล้วเนี่ยมาซ้อมจังหวะที่ สาม three แล้วก็ and a four มันก็จะดึงจากสัดส่วน a เนี่ยดีดสัดส่วน a ก่อนนะครับ a แล้วก็ four จังหวะที่ สี่ เนี่ยเลื่อนมาโดยที่ไม่ต้องดีด เล่นรวมกันเป็น three and a four แล้วก็ E เฟสที่สิบนะฮะสายเดิมสายที่สองแล้วก็ and แล้วก็สไลด์ลงไปหาสัดส่วน a โดยที่ไม่ต้องดีดแบบนี้ คือจังหวะที่สามตั้งแต่สัดส่วน a ไปจบจังหวะที่สี่เนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนถ้าเล่นรวมกันก็เป็น three and a four e and a แล้วก็นิ้วชี้ไปรอไว้เฟสที่สิบนะครับเราจะสไลด์มาหาเฟสที่สิบสอง แบบนี้ เอาละครับ กดหยุดแล้วก็ย้อนกลับไปฝึกตั้งแต่ต้นมาจนถึง บรรทัดที่สามต้นห้องของบรรทัดที่สามนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดู one two เอาละครับประมาณนี้ต่อไปท่อนนี้ก็จะไม่น่ายากแล้วแต่ว่าเล่นเป็นสามพยางค์ก็คือนับจังหวะให้เป็น two and a three and a four and a แบบนี้นะครับแล้วก็จะสไลด์จากเฟสสิบสองเนี่ยมาหาเฟสสิบสี่นะครับ two and a three and a four จะดีดลงอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าดีดลงกับขึ้นสลับกันก็ได้แล้วก็ and มาเฟสที่เก้า ด้วยนิ้วนางนะครับแล้วก็สัดส่วน a นะฮะเราก็จะดีด a one เล่นเป็น hammer on สัดส่วน a เนี่ย hammer on แบบนี้นะฮะ a แล้วก็ สไลด์ไปหาเฟสสิบสองเนี่ยหาจังหวะที่หนึ่งนับ one ตรงนี้ต้องเล่นให้ต่อเนื่องมันจะเกิดเสียงที่เชื่อมต่อกัน เล่นรวมกันก็คือนับ one two เอาละครับทำนองก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็ให้รวมเป็นประโยคของมันเลยนะครับ เอาละครับฟังทำนองเอาก็ได้นะฮะแล้วก็ลอง copy ก็คือแกะตามนะครับห้องถัดไปก็คล้ายๆกัน อันนี้จังหวะที่สี่เนี่ยอ่ะ จะเล่นแบบ hammer on แล้วก็มาหาเฟสที่สิบเนี่ยจะดีดอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับมาบรรทัดสุดท้ายแล้วนะครับบรรทัดนี้มันจะค่อนข้างซับซ้อนมาก ประมาณนี้นะครับทำนองก็จะอยู่ประมาณนี้ถ้าเล่นกับเมโทรนอมนะฮะ ประมาณนี้นะครับ one two three four แบบนี้ one two one two three four one two ถ้าให้อธิบายนะครับ สังเกตที่สัดส่วนจังหวะนะครับ เราจะดีดนับ one จังหวะที่สองเราตบลงไปสัดส่วน e เราก็เล่นเป็น e and and ก็จะเป็นจังหวะยกนะครับ แล้วก็จังหวะที่สามถ้าเราตบลงไปเราก็เริ่มดีดที่สายที่หนึ่งเนี่ย hammer on เฟสที่ห้ากับเฟสที่เจ็ดนับเป็น t e สัดส่วน and แล้วก็ a four แบบนี้ a four ลองแยก lick เล่นนะครับ two แล้วก็ three four แบบนี้ แล้วก็เริ่มนับเป็น one e and a two e and a three e and a four ผมเปิดไกด์ให้เป็น สามสิบ บี พี เอ็ม นะครับ แล้วก็เล่นแบบเนี้ย one e and a two e and a three e and a four ก็คือพอเรานับ two เราพอเรานับ e ให้เราดีดรวบเสียงนะครับ แล้วก็ and ให้ตรงกับเมโทรนอม เหมือนเราเล่นเป็น e and แบบเนี้ย แต่เราเล่น e and e and นะฮะ แล้วก็มาจังหวะที่สามก็เป็น three e นะครับ แต่คราวนี้เราจะเล่นเป็นแบบนี้ three e three e นะครับ จังหวะถัดไปนะครับ ให้เรานับ three e and แล้วก็ a four สัดส่วน a มันก็จะต้องเป็นการนับแล้วก็เล่นให้ต่อเนื่องกับจังหวะที่สามนะฮะ three e and a four แบบนี้ พอเปิดเมโทรนอมนะครับ ก็ต้องตั้งสมาธิเยอะๆ แล้วก็เล่น one e and a two e and a three e and a four อันนี้ก็ต้องไปพยายามฝึกเอานะครับ ถ้าอยากจะเล่นให้ถูกจังหวะถูกสัดส่วน แล้วก็ฝึกพัฒนาประสาท การแยกประสาทความคิดวางแผนวิธีการเล่นให้เป็น pattern นะฮะ ก็ต้องฝึกกันแบบนี้เลย ห้องสุดท้ายอันนี้ก็ไม่ยาก เล่นเป็นแบบนี้ one e and a two e and a three e and a four e and a one เอาละครับ เล่นรวมกันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ไม่น่ายากนะครับ เดี๋ยวผมตั้งเป็น สี่สิบ บี พี เอ็ม แล้วก็เล่นตามเลยครับ เอาละครับ อันนี้ก็แกะตามได้เลย สัดส่วนไม่ซับซ้อนนะฮะ ก็เป็นท่อนจบแบบสมบูรณ์แบบเลย เอาละครับ เป็นไงครับ การฝึกอ่านจังหวะแบบละเอียด แล้วก็การอ่านแท็บแบบละเอียด ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องอาศัยความตั้งใจในการศึกษาวิธีการเล่น แล้วก็พยายามทำความเข้าใจนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ว่าต้องการความแม่นยำ ต้องการความ perfect สมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน อยากจะต่อยอดหรือว่าพัฒนาทักษะฝีมือตัวเองให้มันเป็นมาตรฐานแบบสากล ยุคสมัยนี้แล้วนะครับ ระบบสื่อการเรียนการสอนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ผู้เรียนที่ไม่ได้ต้องการความละเอียด อันนี้ก็สามารถกดข้ามผ่านไปเลยนะครับ เพราะว่าบทเรียนหรือว่าหลักสูตรของผมเนี่ยจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการความละเอียดอ่อน แล้วก็ต้องการความแม่นยำ ความสมบูรณ์แบบในการเล่นโน้ตแต่ละตัว ให้ตรงกับสัดส่วนจังหวะที่ชัดเจนนะฮะ อันนี้ก็จะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถนำเอาทักษะหรือว่าความเข้าใจตรงนี้ไปพัฒนาต่อยอดได้ด้วยตัวเองต่อไปได้อีกในอนาคตสำหรับเพลงที่ไม่ได้มีความซับซ้อนมาก มันก็จะดูง่ายไปเลยนะครับ เอาละครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม